สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะนี่ วันนี้ได้ที่นอนนิ่มๆอีกแล้วนะคะนี่ ก่อนจะไปโรงเรียน นอนเล่นอย่างเดียวค่ะนี่ ม่วนแฮงค่ะนี่สนุก มีพ่ออาบน้ำให้ อืมอืม ขาหน้าขาหลัง เนาะ เล่นคักค่ะนี่ สนุกเล่นง่าค่ะนี่ จักหนาวบ่หนาวค่ะนี่พออาบน้ำให้แต่เช้าโตก็คือสีแดงหมดละค่ะนี่เพราะว่าดินแดง จิตน้ำมนต์ใส่พอนะแม่ โอ้กินน้ำก่อนว่าซั่นค่อยสิดีด เติมพลังก่อน คุณ ถนัดขาหลังค่ะนี่ <coughs> เอา เอากูจะขึ้นท่าใดดีเนาะ อืมคือมีโตใหม่นำเหรอเจ้าตัวนั้น เออ เออเอาถึกหัวพ่อแท้ มันจะเป็นสไลเดอร์ได้ มันมืนแห้ง เดี๋ยวผมนอนถ่าเด้อพี่อ้น พี่อ้นยังบ้านในมีมือ สร้างบ้านในมาวัดพี่อ้นเดี๋ยวผมนอนถ่า พ่อน้องบ้านในมากรีดให้เดี๋ยวผมนอนถ่าพี่อ้น เอาคุณลุกได้บ่นอบัดนี้ข่อยนี่ เขาก็เข้าไปช่องน้อยเถอะ <laughs> เข้าไปช่องน้อยๆค่ะแม่แม่ขาเบิ่งค่ะลูกชายแม่แม่พุ่นยันต้นไม้อีกแล้วพุ่น เอากี้ลบเด้อ กำลังคึก กำลังหาว ขาซ้ายงอแล้วค่ะยังอยู่ขาขวาเอาเล่นไปเล่นมางอได้หมด กี้ลบกี้ ไว้ไล่ห้องกันนั้น อยากไปเล่นน้ำมูเขามัดไว้ อืออือ เฮ้ย <laughs> เห็นหมู่ไปเล่นทางอื่นอยากไปเล่นนำหมู่ค่ะนั่น <laughs> ไปนำแน่ไปนำแน่ ทางนี้เล่นขี้ดินอย่างเดียวค่ะนี่ ส่วนทางนั้นก็นอนกัน นอนเฝ้า เดี๋ยวเราจะให้พ่อน้อมมาดันนะคะ มาดันมากรีดให้นะคะนี่ หมูซ้อมง่าคักเลยค่ะพุ่น พุ่น มาโชว์โชว์โชว์ขี้โผน้อยๆบึ๊บ เทียพ่อน้อมสิได้มาเกตลากะเล่นมุนอีปุ้ยหมดละค่ะนี่ มือ โต๊ะแตกค่ะโต๊ะแตก พุ่น ตื่นเช้ามาตอนไหนมาผูกบอนนี่ค่ะบริหารร่างกายของน้องเลิศลักษณ์ก่อนจะไปโรงเรียน ตอนเช้าทุกเช้าค่ะนี่ โอ้ดินเหนียว ดินเหนียวใส่ง่าเลยเด้อพ่อเอ้ยพุ่น สิไปนำหาบอนใดน้อพุ่น นอนเดอะขึ้นอย่างเดียวเลยพุ่น นี่นี่ ความสุขของเพิ่นค่ะนี่ ถ้าตื่นขึ้นมาเล่นจั่งซี้พ่อกับแม่ก็มีแรงค่ะนี่ ดีใจ ถ้าตื่นขึ้นมานอนเหงาโกโซยืนเหงาโกโซนี่โอ้จะเป็นหยังบ่ฮู้เด้อค่ะนี่ โอ้ชุบแป้งทอดได้แล้วค่ะนี่เบิ่ง หือหือ หือ หือหางซี้แล้วได้ยินเสียงน้องฟุก เห่า เอา โอ้ อืม ได้ยินบ่น้อตดลูกชายนี่ พุ่น สิเอากองนั่นค่ะผมสิเล่นกองนั่น <laughs> สู้บ่ถึงผมยังเล่นกองนั่น <laughs> พ่อผมยังเล่นกองนั่นสิเล่นทุกกอง <laughs> กองนี้ดินแดง พุ่น พุ่น พุ่นเอาเอาขาหลังแล้วบัดนี้ เช็ดบัดนี้ เด็กน้อยสิกล้ามาบ่น้อพ่อใหญ่เติงเอิ้นลูกเพิ่นมาละพุ่น นี่นี่ ดูนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วพอสิพาเล่นกองดินฮิ สมุนของเพื่อนค่ะนั่น จังซี่แหละพ่อใหญ่เติงก็ชอบแกล้งน้องเลิศลักษณ์ บ่ฮู้ว่า เขาหวงบ่พุ่น <laughs> สองขุนค่ะพุ่นน้องฟุกกับน้องตาล <laughs> ลักกี้ก็มีหมู่ค่ะบ่ไปไสค่ะนี่ได้เล่นกับลูกๆหลานๆ อยู่บ้านมันมีทางสี่แยกค่ะทางรปช ถ้าบ่เอามาซอยเพิ่นก็ย้านรถเหยียบตายหมดค่ะนั่นอยู่บ้าน รถหลายค่ะ เฮ้ยเพิ่นนอนหยอกกันแล้วเพิ่น บ่กล้าเข้าใกล้ดอก เพิ่น เบิ่งสองสิง นี่แต่โตผู้ค่ะนี่ นี่เพิ่น เอาเพิ่น พาหลานเล่นแล้วเพิ่นอย่าพาหลานออกไปถนนเด้อเขาสิกัดได้ลูกรถเขาสิเหยียบ นี่นี่นี่ พุ่นพุ่นพุ่น เอา สิเล่นกองนี้สิเล่นกองนี้
นี่แลนหายเลย
<laughs> ย่านเด้แล่นหายตัว <laughs> ผมสิเล่นกองนี้ให้ได้คุณพ่อ อย่าเล่นน้ำพ่อ <laughs> ห่วงละ เฮ้ยเฮ้ย พุ่น โตแดงหมดเลยค่ะนั่นเออเออเออโอ้ โธ่ โธ่ หัวแม่ได้เมื่อกี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณ นี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเงินทองจะเก็บจะจน เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ นี่เพิ่น สมุนเพิ่น รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
ครับก่อน มีหยุด เฮ้ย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 
สวัสดีค่ะ